อ่ะนะ วันนี้นะคะจะมาพูดในประเด็น ร้อนนะคะเผอิญมีมีอ่อมีคนคอมเมนต์เข้ามานะว่าคุณหมอควรพูดนะคะ เรื่องนี้นะก็คือเรื่องโรคผมร่วงของเอ่อคุณเอ่อ จาด้าใช่ไหมชื่อจาด้าหรือเจด้าที่เป็นภรรยาของ Willsmith น่ะ นะคะ คือประเด็นก็คือว่ามันมี moment หนึ่งในงานรับรางวัล Oscars คือ Willsmith เนี่ยเขาได้รางวัล นักแสดงชายเนี่ยในเรื่องของ King King Richard นะที่คุณหมอเคยพูดถึงอ่ะที่เขาเป็นพ่อของเซเลน่าวิลเลียมเรื่องนี้ดีมากเลยควรจะไปดูนะจำได้ไหมที่คุณหมอเคยพูดใน คลิปหนึ่งที่คุยกับพี่แทนอ่ะเรื่องนี้คือเขาได้รางวัลนะเพราะว่ามันหนังมันดีจริงๆอ่ะต่อก็คือว่าแล้ว Willsmith เนี่ยก็คือไอตัวพิธีกรก็จะต้องเล่นตลกไปเรื่อยๆแซวแขกแซวใดใช่ไหมคะทีเนี้ย คือภรรยาของคุณ Willsmith เนี่ยเขาเป็นโรคผมร่วงที่แบบน่าจะเป็นเยอะอ่ะจนเขาจำเป็นที่จะต้องโกนโกนผมออกหมดเลยอ่ะกลายเป็นทรงแบบ เออเป็นหัวโล้นอ่ะนะทีเนี้ยเขาก็ไปแซวภรรยา Willsmith แบบเขานั่งกันอยู่ข้างล่างเวทีใช่ไหมแล้วก็ โคพิธีกรอ่ะเขาก็แซวประมาณว่าแบบเป็น จี ไอ Jane จี ไอ Jane อ่ะในเรื่องมันเป็นหนังภาพยนตร์ก็คือว่า เดมี่มัวร์เล่นน่ะ แล้วก็ต้องโกนหัวหมดเพราะว่าเป็นทหารไงเป็นทหารหญิงอ่ะก็คือโกนหัวหมดแล้วเขาก็แซวว่าแบบเป็น จี ไอ Jane ทู ภาคสองนะรอคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบถ้าเกิดเป็นคนที่ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้คิดเยอะอ่ะก็อาจจะแบบเออขำไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยตลกไปแต่ว่าเผอิญว่า ในคุณหมอแอบสังเกตว่าใน moment แรกอะคุณ Willsmith แต่เขาก็ตลกอยู่นะแต่ว่าภรรยาเขามีการแบบมองบนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบเหมือนกับไม่พอใจอ่ะนี่ว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่เขาไม่ได้อยากจะเป็นอ่ะหมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะโกนหัวแล้วก็ ผู้หญิงอะเนาะก็คงสูญเสียความมั่นใจในการไม่มีผมอะเก็ตไหม ก็เลยรู้สึกว่าการที่เอาเรื่องนี้มาล้ออ่ะมันแบบ มันไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพมันก็ตัดไปอ่ะคือก็ไม่ได้เห็น moment ที่ Willsmith เขาอาจจะแบบเออคุยกับภรรยาหรือเขาแบบเห็น reaction ภรรยาว่าไม่มันไม่โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ก็เลยขึ้นไปตบหน้าพิธีกรหนึ่งนะคะก็คือเป็นช็อตเด็ดของงาน Oscars ในปีนี้นั่นเองนะแต่เขาก็ออกมาขอโทษ Academy แล้วนะตอนเขาขึ้นไปรับรางวัลนะแต่เขาไม่ได้ขอโทษไอ้ตัวพิธีกรนะ <laughs> เอาล่ะก็คือวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องนี้กันแหละนะ เรื่องผมร่วงนี่แหละ ทำไมคุณหมอต้องทำมาคลิปคลิปอัดเรื่องตอนงานแต่งตัวอีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่านะคะ จะต้องรีบไปทำงานนะ แล้วก็ เมื่อวานก็คือเหนื่อยมาก ไม่สามารถที่จะแบบ มาตั้งกล้องอัดได้นะเนี่ย ก็เลยจะต้องทำแบบนี้แหละนะ แต่ว่าคนก็ชอบดูอยู่ชอบดูวิววิวนี้ใช่ไหมเออนะ เอาเป็นว่าอ่ะเริ่มก็คือว่าโรคที่ของคุณจาด้าเขาเป็นน่ะเขาเรียกว่า Alopecia areata นะคะ ก็คือโรคผมแหว่งผมมามันจะหลุดเป็นเป็นแบบเป็นโซนๆอ่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นร่วงแบบเป็นวงๆเป็นวงกลมเลยชัดเลยแล้วก็แล้วก็พอแหวกผมไปก็จะเป็นกลมเป็นวง แต่ว่าโรคผมร่วงแบบนี้ มันอะมันจะไม่ได้เป็น เออเขาเรียกว่า scarring นะ ก็คือว่าตัวหนังศีรษะยังสามารถที่จะมียังสามารถที่จะมองเห็นตัวรากผมอยู่ได้ ก็คือรากผมสามารถขึ้นใหม่ได้ ไม่ได้กลายเป็นเอ่อแผลเป็นไปเลยโดยที่ผมไม่ขึ้นอีกแล้วนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะนะ ก็คือผมมันหลุดร่วงไปเป็นวงๆนะ แล้วก็ ถ้าเป็นเยอะเนี่ยมันก็จะเหมือนกับหลายๆวงเนี่ยมันก็จะรวมๆรวมๆกันจนมันดูเป็นล้านใหญ่ๆนะคะ ซึ่งก็จะสังเกตได้จากการที่แพทย์ผิวหนังตรวจโดยเอากล้องส่องนะคะ แล้วก็ดูลักษณะของผมนะคะ ว่ามันเข้าได้กับโรคนี้ Alopecia areata หรือเปล่านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะ ให้การวินิจฉัยไม่ยากหรอกนะคะ ในบาง type ก็จะเป็นอย่างที่บอกแหละเป็นกลมๆใช่ไหมแล้วก็รวมๆกันเขาเรียกว่า reticular type นะคะ แล้วก็มี type หนึ่งที่เป็นแบบร่วงแค่เฉพาะด้านหลังนะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ยาวขึ้นมาถึงแถวๆหูเนี่ยนะคะ แต่ด้านบนน่ะไม่ไม่ร่วงนะคะ ตรงนี้ก็จะคือหายไปนะ ก็ ก็เป็นอีก type หนึ่งนะคะ หรือบางคนเนี่ยไอ้ตรงนี้คือไม่ไม่หายแต่ว่าไปร่วงด้านบนก็เป็นอีก type หนึ่ง แล้วก็ type ที่เป็นเยอะขึ้นก็จะเรียกว่า alopecia totalis ก็คือว่าร่วงทั้งหมดศีรษะเลยนะคะ นี่แหละก็คือ alopecia totalis นะคะ แต่ว่าตัวผิวผิวหนังอะหนังศีรษะก็จะยังเห็นตัว เอ่อ hair follicle หรือว่าตัวรากผมตัวรูขุมขนปกตินะคะ ไม่ได้เป็นเอ่อ เหมือนกับโดนไฟไหม้หรือว่าไม่ได้เป็นแผลเป็นนั่นแหละนะคะ แล้วก็ผมสามารถยังเห็นไรอ่อนขึ้นมาได้บ้าง แล้วก็อีกแบบสุดท้ายก็คือ alopecia universalis ก็คือว่าร่วงทั้งผมร่วงทั้งคิ้วร่วงทั้งหนวดร่วงทั้งหมดเลยรักแร้ขนตรงอวัยวะเพศทุกอย่างขาแขนก็คือร่วงหมดไม่เหลือ อันนี้คือ univer เอ่อ universalis alopecia universalis เป็น type สุดท้ายที่เป็นเยอะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัว alopecia areata เนี่ยจะพบเปอร์เซ็นต์นะประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึงเอ่อ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะในในเอ่อ total population คนทั่วไปอะนะก็ก็ไม่เจอเจอไม่เยอะอะนะคะเจอไม่เยอะนะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นน้อยๆเป็นแค่วงๆหรือว่า reticular type เนี่ยนะคะ ก็มักจะ ดีขึ้นเองภายในหนึ่งปี ผมก็ขึ้นใหม่เองภายในหนึ่งปีโดยที่ไม่รักษาก็ได้นะ แต่ว่าถ้ามันเป็นเยอะๆนะ ก็ โอกาสการที่จะกลับมาขึ้นใหม่เองโดยไม่รักษาเนี่ยก็จะน้อยกว่านะคะ เขาก็บอกว่าสาเหตุของไอ้โรคนี้มันเกิดจากการที่มันมีเขาเรียกว่า autoimmune เนาะก็คือเหมือนกับว่า ตัวเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด T cell เนี่ยนะคะ มันแบบเหมือนกับมันไป attack ที่ตัวตัวรากผมอะนะคะไปไปก่อให้เกิดความอักเสบในบริเวณรากผมตรงนั้น แล้วมันก็คือหลุดออกไปนั่นเองนะคะ ก็ซึ่งสาเหตุชัดเจนแน่นอนว่าทำไมถึงเกิดอย่างนั้นก็ยังยังต้องเป็นการในเรื่องของการ study ศึกษาต่อไปนะคะ ทีนี้ กรรมพันธุ์มีส่วนไหมนะคะ กรรมพันธุ์ก็มีส่วนในคนที่มีพ่อแม่พี่น้องเป็นโรคนี้นะก็จะมีโอกาสที่จะเป็นได้มากกว่าคนที่ไม่ได้มีประวัติครอบครัวนะคะเขาก็สามารถที่จะเป็นโรค Alopecia Areata ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยในสำหรับคนที่มีประวัติครอบครัวนะคะ ซึ่งเราการแยกโรคเนี่ยในโรค Alopecia Areata เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นแพทย์ผิวหนังดูก็ดูออกเลยทันทีนะมองระยะไกลก็เห็นแล้ว แต่ว่าก็บางคนอาจจะสับสนกับโรคผมร่วงทั่วไปที่คุณหมอเคยได้กล่าวไว้นะในโรคผมร่วงตามกรรมพันธุ์นะคะ ซึ่งอันนั้นก็จะมี pattern ชัดเจนของมันเนาะหัวศีรษะเธอตรงนี้แบบบางลงอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันไม่เหมือนกัน อันนี้มันจะเป็นวงๆนะคะ แล้วก็ตัว Alopecia Areata ก็อาจจะแยกโรคกับ ต้องดูว่าคนไข้ทางด้านแบบมันบางคนเป็นด้านแบบจิตเวชนะชอบแอบถอนขนเอง เหมือนแบบเวลาเครียดๆเราก็ชอบถอนขนอะถอนขนถอนขนโดยไม่รู้ตัว มันก็จะหลุดเป็นหย่อมๆเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแยกโรคนี้กับโรคที่คนไข้ถอนเองนะบางแล้วเขาก็มักจะไม่ยอมรับด้วยนะว่าเขาถอนอะนะคะ อันนี้เจอนะมีนะคุณหมอเคยเจอคนไข้ที่ต่างประเทศตอนที่อยู่บอสตันนะคะ สุดท้ายก็เกิดจากเขาถอนเองไม่ได้เป็นโรคนี้นะคะ ทีนี้ ซึ่งก็ต้องให้ทางหมอทางด้านจิตเวชเขาเขาคุยว่าเออมีปัญหาความเครียดอย่างไร แล้วก็แล้วก็แบบคือมันคล้ายๆกับการติดบุหรี่เนาะบางอย่างอ่ะมันติดบุหรี่ก็คือติดการสูบติดการที่แบบมีอะไรอยู่ในปากไออันเนี้ยก็คือเช่นเดียวกันการถอนผมมันก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้อง ให้ย้ายไปให้ทางด้านหมอทางด้านจิตเวชเขาดูนะคะ แยกโรคอีกโรคหนึ่งเนี่ยในคนที่เป็นซิฟิลิสนะก็จะมีลักษณะของผมร่วงเป็นหย่อมๆเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะต่างกันนะคะ ซึ่งคนไข้อาจจะดูไม่เป็นนะตัวคนไข้ที่เป็นซิฟิลิสแล้วผมร่วงเป็นหย่อมๆมันจะเป็นลักษณะแบบผมร่วงแบบขาดขาดอ่ะขาดขาดเกินเกินหย่อมหย่อมเหมือนคล้ายๆกับมีตัวอะไรมาแทะแทะผมนะซึ่งมันต่างกันตัว Alopecia Areata เนี่ยผมมันจะหลุดแบบเนียนกริบเลยนะคะแล้วเป็นวงสวยใช่นะคะไม่ได้เหมือนมีอะไรมาแทะเลยนะคะอันนี้ก็คือการแยกโรคอีกประเภทหนึ่งเอ่อก็ก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปคืออย่าไปคิดเกินกว่าเหตุว่าโอ้ฉันจะเป็นซิฟิลิสฉันจะนู่นนี่เอ่ออย่าเพิ่งนะคะอันนี้คือการแยกโรคเฉยๆซึ่ง ก็ไม่ได้เจอบ่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีโรคเหล่านี้นะ แบบเป็นผมร่วงแบบเป็นวงๆนะ บางคนก็เป็นวง บางทีก็ร่วงที่คิ้ว บางคนก็เป็นสมมติมีเคราใช่ไหมก็ร่วงที่หนวดเนี่ยพวกเคราเนี่ยก็เป็นวงกลมชัดใช่นะคะ พวกนี้คุณก็เข้ามาพบแพทย์ผิวหนังเพื่อทำการรักษาได้นะคะ คุณหมอก็จะให้รายละเอียดไปว่าเออมันเป็นแบบนี้นะอ่าจริงๆมันเป็นโรคแบบที่ไม่อันตรายนะ รักษาได้ค่อยๆดีขึ้นนะ ถ้าเกิดมันเป็นเยอะขึ้นเนี่ยจะต้องเปลี่ยนการรักษาอะไรก็ว่าไปนะคะ ตามสูตรนะคะ เรื่องของ Alopecia Areata นี่ไม่ใช่โรคทางจิตเวชอันนี้มันเป็นจริงๆในเคสของเจด้าเนี่ยเขาไม่ได้บอกในข่าวคุณหมอก็ไม่ได้ตามข่าวเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็น type ไหน แต่ว่าเดาว่าน่าจะเป็นเยอะพอสมควรแหละ น่าจะเป็นแบบ reticular type ที่มันมันกระจายกว้างอะนะ แล้วก็ไม่ขึ้นใหม่เท่าที่ควรเขาก็เลยโกนออกหมดนะคะ แต่ว่าสังเกตตรงหนังศีรษะเขาก็ยังมีโซนที่ผมมันเป็นผมขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่หยุดเดาว่าไม่ใช่เอ่อ alopecia totalis หรือที่บอกว่าผมร่วงหมดทั้งศีรษะเดาว่าไม่ใช่อันนั้นนะคะ ทีนี้การรักษานะคะ คือโรคนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่โรคที่อันตราย ไม่ใช่มะเร็ง ไม่ทำให้ตาย <laughs> มันแค่ไม่สวยงามนะ แล้วมันก็มาจะเป็นกลับซ้ำใหม่ สมมติว่าเรารักษาไปแล้วขึ้นมาใหม่แล้ว ก็มีโอกาสที่จะกลับมาซ้ำใหม่ได้ โดยที่เราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้เลยว่ามันจะกลับมาซ้ำใหม่เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ มันทำให้เกิดความรำคาญแล้วก็เกิดความเครียดในตัวคนไข้เองแบบ stress ภายในว่าแบบเฮ้ยฉันจะหายไหมแล้วมันจะเป็นมาอีกไหมเนี่ยมันคือความกังวล ทีเนี้ยก็การรักษาเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่บอกหนึ่งคือหายเองได้ในบางรายภายในหนึ่งปีผมจะกลับขึ้นมาใหม่หมดเลยนะคะ ภายในหนึ่งปี ซึ่งมักจะเจอในคนที่เป็นไม่เยอะนะ เป็นแค่วงสองวงนะอ่าหรือถ้ามันมันไม่ขึ้นน่ะ เราก็จะทำการรักษาโดยการฉีดตัวสเตียรอยด์เหมือนฉีดสิวนั่นแหละนะตัวตัวเดียวกันน่ะ ฉีดสเตียรอยด์ลงไปที่ใน area ที่ผมไม่ขึ้นเลยอ่ะฉีดไปในหนังศีรษะเลยเป็นจุดๆนะคะนะแล้วก็ดู response นะคะ ไม่ได้ฉีดหนเดียวนะ อาจจะฉีดหลายครั้งอยู่ นัดคนไข้มา follow up เอ่อทุกหนึ่งเดือนทุกสองเดือนว่าไปแล้วกลับมาฉีดซ้ำนะคะ หรือว่าให้การทายาในกลุ่มของสเตียรอยด์นะคะ ซึ่งสเตียรอยด์ที่ทาตรงหนังศีรษะต้องเป็นสเตียรอยด์ที่มีความรุนแรง หมายถึงว่า potency ความแรงของสเตียรอยด์ค่อนข้างสูงระดับหนึ่งเนื่องจากหนังศีรษะเป็นเป็นผิวที่หนานะคะ ก็จะเป็นสเตียรอยด์ที่สำหรับทาหนังศีรษะก็ทาทิ้งไว้เลย การทาสเตียรอยด์เนี่ยมันจะเป็นลดการอักเสบอย่างที่หมอเล่าใช่ไหมเมื่อกี้มีเม็ดเลือดขาวชนิด T cell มาแบบมาอยู่ lymphocyte อะไรต่างๆ เม็ดเลือดขาวชนิด lymphocyte เนี่ยมาอยู่ในแถวแถว area ตรงรากผมให้รากผมมันหลุดไป การทาสเตียรอยด์ก็เป็นการลดการอักเสบทำให้ตัวพวกเม็ดเลือดขาวทั้งหลายเนี่ยมันหายไป พอลดการอักเสบปุ๊บผมใหม่ก็สามารถขึ้นมาได้ นี่คือกลไกในการรักษานะคะ เออแล้วก็อาจจะใช้ในเรื่องของ anthralin ที่เป็นการทานะ topical anthralin นะคะในการทาใน area นั้นเพื่อกระตุ้นให้ผมขึ้นนะคะ ถ้ามันไม่ดีขึ้นนะคะ เราก็จะใช้ในกลุ่มของ immunotherapy นะคะเเป็นตัวยาที่กระตุ้นให้เกิดการแบบเหมือนเกิดการผื่นแพ้สัมผัสเบาๆใน area นั้น เพื่อกระตุ้นให้ เหมือนกับตัวผมผมมันขึ้นน่ะนะคะเขาจะใช้เป็นแบบกลุ่ม ดี เอ็น ซี พี ทาอะไรอย่างเงี้ยคือมันอันนี้เป็นในส่วนของการรักษาทางด้านแพทย์แล้วคนไข้อาจจะไม่จำเป็นต้องทราบรายละเอียดมันเป็นชื่อ <laughs> มันเป็นชื่อสารที่ที่เราไว้ทาเพื่อเป็นกระตุ้นมันเป็น immunotherapy แบบทานะคะนะเอ่ออ้ออีกตัวหนึ่งก็คือ minoxidil สามารถเอาตัว minoxidil แบบทาเนี่ยมาช่วยช่วยเสริมเพิ่มเติมได้มาทาได้นะใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเอ่อก็อันเนี้ยคือคือคือทั้งหมดการรักษา นอกจากนั้นก็ยังมีการเขาได้ทำการลองลองฉายแสงพวก ยู วี เอ ดูว่ามันขึ้นดีไหมก็ก็ประสิทธิผลในการขึ้นก็ กลางๆอ่ะก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ในด้านอื่นๆ อย่างยารับประทาน immunotherapy แบบรับประทานนะคะ ก็ไม่ได้ให้ผลดีเท่าที่ควรเท่าไหร่นะคะ เขาก็มีการทำ paper ทดลองกันมาแล้ว สรุปก็คือเนี่ยแหละ นี่คือที่คุณหมอพูดไปทั้งหมดก่อนหน้านั้นอะฉีดสเตียรอยด์ทาสเตียรอยด์ topical anthralin topical ตัว immunotherapy นะคะ แล้วก็ รอให้มันขึ้นเองนะคะ หรือว่าตัว camouflage ก็คือว่าการที่เราใส่วิกหรือว่า พ่นสเปรย์ พ่นสเปรย์ให้มันเหมือนมีผมปลอมขึ้นมาตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่คือวิธีการรักษาที่ที่ทำทำกันนะคะ ในด้านการรักษาด้านอื่นๆ ก็เป็นแบบ alternative ที่อาจจะ add on ขึ้นมา แต่ถามว่าประสิทธิผลในการกระตุ้นให้ผมมันขึ้นดีไหมก็อาจจะไม่ได้ดี
อ่ะลืมพูดอีกแล้วนะคะ <laughs> ต้องอัดในรถอีกแล้วนะคะเอ่อมันมี part หนึ่งคุณหมอลืมพูดโทษทีก็คือว่า เอ่อเวลาเราเป็นเอ่อคนที่เป็น alopecia areata เนี่ยเอ่อมันจะต้องหาโรคสัมพันธ์ด้วยนะ อย่างเช่นว่าอาจจะสัมพันธ์กับโรคไทรอยด์นะ หรือโรคด่างขาวนะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ คนที่เป็นโรคไทรอยด์หรือด่างขาวนั้นก็จะเกิด alopecia areata ได้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราสามารถสังเกตได้ในคนที่เป็น alopecia areata เนี่ยนะคะ ก็คือเล็บเขาเนี่ยแหละค่ะนะคะ เล็บเขาเนี่ยจะมีลักษณะเขาเรียกว่า pitted nails นะคะ ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับเป็น เป็นหลุมๆ เป็นจุดๆลงไปอะนะคะนะ เป็นเหมือนกับโดน ดินสอปากกาเนี่ยมันตอกลงไปมันเป็นจุดหลุมลงไปนะคะ เป็นจุดๆประมาณนั้นแหละ นี่อันนี้เขาเรียก pitted nails แต่ว่าก็มีมีลักษณะของเอ่อลักษณะทางเล็บที่ผิดปกติอื่นๆได้ร่วมด้วย แต่ว่าอันนี้คือ typical คือ pitted nails ก็ถ้าแพทย์ผิวหนังดูก็จะต้องดูทางด้านของ ตัวเล็บด้วย แล้วก็ตัวดูด้วยว่ามีโรคโรคที่ดังกล่าวที่คุณหมอได้พูดไว้ร่วมด้วยหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็อาจจะเกิดขึ้นเดี่ยวๆก็ได้ในในความ alopecia areata อาจจะเกิดขึ้นเดี่ยวๆก็ได้ ไม่ได้มีโรคสัมพันธ์ก็ได้นะคะ
ก็เอาละคุณหมอจะต้องรีบไปทำงานแล้วนะคะ นะคะ ก็ประมาณนี้แหละในเรื่องของเจด้าแล้วเขาก็ตบกันในบนเวทีก็จะเออเป็นการใช้ความรุนแรงนะคะ จริงๆควรจะแบบว่า Willsmith ก็ทำไม่ถูกนะก็เออแต่เขาก็ดีนะเขาก็รักเมียเขาดีอะนะแต่ อืมน่าจะไปเคลียร์กันหลังงานมากกว่านั้นเป็นคนที่คุณหมอนะอืมมันมันเอ่อคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นไวรัลขึ้นมาทันทีนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ